สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ กับ channel ของก้อนขนนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาหาตัวมาวิ่ง loop item ที่ใช้ทำยามานาถาวรนะครับ คือน้ำตาสีเลือดของนาร์ค ไอตัวน้ำตาสีเลือดของนาร์คเนี่ยจะ drop จากตัวนี้นะฮะ ตัวนักบวชมานชาว ไอตัวผมขาวเนี่ยนะฮะ มันจะมี loop ที่วิ่งพอวิ่งครบ loop มันจะครบ พอวิ่งครบ loop ปุ๊บไอตัวนักบวชมานชาวเนี่ยจะเกิดพอดีเราวิ่งตีแต่ไอตัวนักบวชเนี่ยนะฮะ ตีตัวนักบวชอย่างเดียวเลย แล้วเดี๋ยวผมจะ สอนจะแนะนำจุดสังเกตให้แล้วกันนะฮะว่ามันวิ่งยังไงถึงจะวิ่งง่ายนะฮะ มันมีจุดสังเกตตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะฮะเราคิดว่าถ้าเกิดวิ่งตามคลิปผมเนี่ยน่าจะไม่เกิน3รอบก็น่าจะ จำได้ละน่าจะจำทางได้ละวิ่งไม่ยากนะฮะลูปนี้ เดี๋ยวขอบคุณ พี่บอมด้วยนะครับเดี๋ยวพีหน้านะฮะเดี๋ยวผมเอาลิงก์ของ ลิงก์ Steam ของพี่บอมลงนะฮะ เป็นลิงก์ Facebook Fanpage ของเขานะฮะลงที่ข้างที่ในคลิปนะครับ มา ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เป็นคนพาผมวิ่ง ลูปนี้เองเป็นคนสอนผมวิ่งลูปนี้นะฮะ ไม่ยากครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ลูปแรกเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ข้างใต้ ไอตัวนักบวชมานชาวเนี่ยพอดีระยะ ทางมันเฉียงลงมาข้างล่างเนี่ย พอๆกับระยะที่จะไปถึงไอตัวรูปนี้พอดีฮะ จุดเริ่มต้นของมันนะฮะอยู่ประมาณตรงนี้ นี่นะฮะประมาณตรงนี้ แล้วก็ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีเนินสองฝั่งนะครับ เนินสองฝั่งนี้ เริ่มต้นเนี่ยเราก็มาเนินขวาก่อนเลย เสร็จ ก็ไปเนินซ้ายต่อ เสร็จแล้ว พอเราเริ่มเนินนี้เราก็มาเนินฝั่งตรงข้ามใช่ไหมฮะแล้วก็หักไปทางขวาเลี้ยวไปทางขวานะฮะ เลี้ยวไปทางขวา จะเป็นพวกเสานะฮะเป็นที่อยู่ในดงเสานี้มันจะมีเสาๆยืดเสาๆปักอยู่มันจะเยอะหน่อย ตีเสร็จแล้วเราหมุนกลับมานะครับมันจะมีเสาใกล้ๆ เสาใกล้ๆเป็นเสานี้เป็นกองเล็กๆเราก็ตีนะฮะตีเสร็จแล้วหันเข้าหาเสาวิ่งข้ามเสาไปนะฮะ วิ่งตรงข้ามเสาไป จะไปเจอตอไม้ ตอไม้ตัวนี้นะฮะ เจอตอไม้ ตีที่ตอไม้นะครับ ตีที่ตอไม้เสร็จแล้วก็วิ่งตรงไปอีก วิ่งตรงไปอีกจะเจอกองเล็กที่มีแต่ตัวน้อยแล้วก็ ตัวนักบวชนะฮะ พอตีตรงนี้เสร็จแล้ว เลี้ยวหันขวานะครับหันขวาเราจะเห็นตัวเนี้ยตัวกระโจมเนี่ยเราหันขวา ข้ามกระโจมไปข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะฮะข้ามถนนไป แล้วก็ตี ตีเสร็จแล้วหันซ้ายนะครับ หันซ้าย มาแล้วเราจะเจอกองมอนข้างหน้า เราจะวิ่งเลยกองมอนนี้ไปนะฮะ วิ่งข้ามกองมอนนี้ไปชิดขวาไปนะครับ แล้วจะเจอบ้าน จะเจอกองบ้านนะฮะ มันจะมีอยู่2ตัว2ตัวนี้นะฮะปกติผมจะวิ่งเข้าตรงกลางแล้วก็ใช้ skill หมู่ แล้วก็ตายคู่ เสร็จหันไปทางซ้าย เราจะมีหมู่บ้านนะฮะเป็นหมู่บ้านตรงนี้เนาะ แล้วก็ต้นไม้เป็นหมู่บ้านที่ติดกับต้นไม้นะฮะ เราจะวิ่ง ตัดต้นไม้ไป เลี้ยวซ้าย ข้ามต้นไม้ไปนะฮะจะเจออีกตัวหนึ่งพอดี อยู่ที่เสา3ต้นนี่นะฮะ เสร็จแล้วก็ตี ตีเสร็จแล้ว หันไปทางขวานิดนึง ทางขวานิดนึงในกองเสานี้มันจะมี อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ข้ามไป วิ่งข้ามไปแล้วก็ ตีได้เลย เสร็จแล้ว เราจะวิ่งเข้าถนนเราจะหันซ้ายเข้าถนนนะฮะ หันซ้าย ไปที่ถนนลูกรัง แล้วก็พออยู่ที่ถนนแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งเห็นไหมฮะ แล้วก็วิ่งตรงไปเลย ไปตีตัวนี้เลย ตีตัวนี้พอหันตีเสร็จแล้ว เราจะเห็น ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ยืนอยู่นะฮะเฝ้าประตูอยู่ ไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยนี่เฝ้าประตูอยู่นะฮะแล้วก็วิ่งข้ามเข้าไปเลย วิ่งข้ามเข้าไปนะฮะตรงยาวมันจะมีกองมอนกองแรก วิ่งข้ามกองมอนมานะฮะ จะมีอีกตัวหนึ่ง มีนักบวชมานชาวอีกตัวหนึ่งนะฮะตีเสร็จแล้ว หันซ้ายมา นิดนึงนู่นเห็นไหมฮะตรงต้นไม้ใหญ่ ตรงต้นไม้ใหญ่ทางซ้ายจะมี อีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ตีได้เลย เสร็จพอตีเสร็จมองผ่านต้นไม้ใหญ่ไปมันจะมีหมู่บ้านทางนี้นะฮะเราจะไปตีหมู่บ้านต่อหลังจากต้นไม้ใหญ่นะฮะ วิ่งข้ามต้นไม้ใหญ่เข้ามา แล้วก็ไปเข้าหมู่บ้าน เข้าหมู่บ้านจะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ เราก็ตี เสร็จแล้วพอตีเสร็จแล้วเราจะวิ่งออกประตู ออกต้นทางที่มันเป็นทางออกนะฮะ ทางนี้นะฮะไม่ใช่ทางนี้นะครับ วิ่งตามเสาไปนะฮะวิ่งตามเสาไปไปออก ตรงทางไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆนี่นะฮะ ออกมาเสร็จแล้วก็วิ่งตรงยาวมาเลยจะเห็นกองมอนกองหนึ่ง วิ่งไปทางมอนนะฮะวิ่งไปทางกองมอนผ่านกองมอนมามันจะหลบอยู่ข้างในรูนะฮะแล้วก็มีตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเหมือนบูชาอะไรเขาอยู่นะฮะแล้วเราก็ตี มันจะอยู่ที่เสาๆนี้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วหันกลับหลัง วิ่งออก เสร็จแล้ว อยู่ตรงทางออกใช่ไหมฮะต้นไม้ เลี้ยวขวาตรงต้นไม้เราก็จะเจออีกตัวหนึ่ง เสร็จแล้วก็ตีได้เลย อีกตัวหนึ่งเสร็จแล้ววิ่งทะลุออกไป จะไปเข้าถนนนะฮะ แล้วก็หักไปทางซ้ายพอเจอถนนปุ๊บหักซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายวิ่งตามทางไปนะฮะก็จะเจออีกตัวหนึ่ง เสร็จแล้ว วิ่งตรงทะลุไปข้างหน้าเลยนะฮะเห็นต้นไม้นี่ไหมฮะวิ่งไปทางต้นไม้เลย มันจะมีอยู่ที่กองต้นไม้ใหญ่อีกกองหนึ่งตรงนี้นะฮะ ตีกองที่สอง เมื่อกี้เราตีตรงกองต้นไม้ใหญ่ข้างหลังตรงนี้ใช่ไหมฮะหันหลังผมหันหลัง ตีตรงกองต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราก็เลยมาต้นไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่ง เสร็จแล้วคราวนี้พอต้นที่สองเสร็จปุ๊บเราจะไปขึ้นเนินละ ขึ้นเนินมาวิ่งตรงมานะฮะขึ้นเนินมาแล้วมันจะอยู่ทางซ้ายนะฮะ ทางซ้าย พอตีขึ้นเนินเสร็จแล้ว หัน ไปทางขวานิดนึงนะฮะ เมื่อกี้เราวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมครับวิ่งปื๊ดขึ้นเนินมาทางนี้ เสร็จแล้วเราจะไปเนินอีกทางหนึ่งทางนี้ครับ เราวิ่งย้อนกลับมาใช่ไหมฮะนิดนึงแล้วก็ นี่ใช่ไหมฮะเราตีตรงนี้เสร็จแล้วเราวิ่งย้อนกลับมา แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเนินเลย ขึ้นเนิน มันจะมีทางซ้ายตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็เลยไปข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง ทางซ้ายนี่นะฮะกองเนินนะฮะกองที่เราวิ่งขึ้นเนินมา1ตัวเสร็จแล้วเราก็วิ่งขึ้นเนินไปต่อ อีกตัวหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งเสร็จแล้วพอกองเนินกองที่2เนี่ย ให้เราวิ่ง หันไปหาต้นไม้ใหญ่ทางซ้ายมือนี่นะฮะ แล้วก็วิ่งอ้อมต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ ขึ้นเนินไป จะเป็นตัวสุดท้าย นี่นะฮะ แล้วก็ครบลูปละ อันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ แล้วเราก็วิ่งตรงไปเลยอันนี้คือลูปที่เราวิ่งมา ตรงนี้จะเป็นลูปเก่าแล้ว เราก็วิ่งมา ตรงไปตามทาง วิ่งตามทางตรงไปยาวๆเลยนะฮะเราก็จะไปเจอจุดเริ่มต้น นี่จุดเริ่มต้นแล้วเห็นไหมฮะเป็นเนินขวาเนินซ้ายที่เราเริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมฮะ เนินขวาเนินซ้าย แล้วคราวนี้เราก็เริ่มใหม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูสัก 2-3 รอบนะฮะ ไปขวาใช่ไหมฮะตรงดงเสา ดงเสา ดงเสา เสร็จแล้วก็หันกลับมากองเล็กนะฮะ หันกลับมากองเล็ก กองเล็กเสร็จแล้ววิ่งตรงทะลุไปหาตอไม้ เจอตอไม้แล้วก็ซัดเลยนะฮะ ตอไม้เสร็จแล้วก็วิ่งทะลุตรงไปอีก ไปเจอกองเล็ก ที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยนั่งอยู่นะฮะแล้วก็วิ่งทะลุบ้านข้ามถนนไปนะฮะ ข้ามถนนไป เสร็จแล้ววิ่ง กลับมาวิ่งผ่านกองมอนนะฮะวิ่งผ่านกองมอน เสร็จแล้วก็ไปตัวคู่ ตัวคู่ เสร็จแล้วหันมาหันซ้ายนะฮะหันซ้ายเสร็จแล้วเจอบ้านวิ่งทะลุวิ่งเลี้ยวติดขอบต้นไม้ไปนะฮะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เสาสามต้นเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็หันขวานิดหน่อย เข้าดงเสาอีกดงหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วก็ชิดซ้ายออกถนน แล้วก็เลี้ยวขวาตรงยาวนะฮะ จะมีอีกตัวหนึ่ง พอตีตัวนี้เสร็จมันจะหันไปหาประตูนี้พอดี ประตูนี้ที่ตัวเล็กอยู่นะฮะ แล้วก็ทะลุไปเลยผ่านกองมอนกองแรกไป มันจะอยู่ที่กองมอนกองที่สอง แล้วก็ มองไปที่ต้นไม้ใหญ่ เราตีทางนี้หันกลับมามองไปที่ต้นไม้ใหญ่นะฮะ ข้างหน้าจะมีอีกตัวหนึ่ง ตีเสร็จแล้ววิ่งผ่านต้นไม้ใหญ่เข้ามา วิ่งผ่านต้นไม้ใหญ่เข้ามานะฮะจะไปเหมือนเป็นหมู่บ้าน วิ่งเข้าประตูเล็กมานะฮะประตูเล็กตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตี แล้วก็ประตูไปประตูข้างหน้านะครับประตูที่สองนะ ประตูที่สองเสร็จแล้วก็วิ่งผ่านกองมอนกองแรกมา ผ่านกองมอนกองแรก เสร็จแล้วก็ ไปตีตัวที่อยู่ในรูนะฮะ อยู่ในช่องต้นไม้เสร็จแล้วออกมาชิดขวาต้นไม้ไว้ แล้วก็เลยมาตีอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็วิ่งทะลุมา วิ่งออกประตูนี้มานะฮะออกมาที่ถนน เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตี ต้นไม้ใหญ่กองแรก แล้วก็ต้นไม้ใหญ่กองที่สอง แล้วก็ตรงไปขึ้นเนินทางซ้าย ขึ้นเนินทางซ้ายเสร็จแล้วย้อนกลับมา ขึ้นเนินอีกเนินหนึ่งที่เราผ่านมา แล้วก็จะมีอยู่2กองตีกองแรกก่อนนะฮะ กองแรกแล้วก็อีกกองหนึ่งอยู่ข้างหน้านู้น แล้วก็ หันซ้ายผ่านต้นไม้ใหญ่ขึ้นเนินอีกเนินหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งนะฮะตีครบลูปแล้วก็วิ่งลงเนินมา เลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งตามถนนตรงยาวเลย แล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วเห็นไหมฮะมันจะครบลูปพอดี มันจะเกิดพอดีเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดวิ่งตามเนี่ยมัน วิ่งตามนี้มันไม่ยากนะครับวิ่งแป๊บเดียว คือ เรา ลองวิ่งตามฮะลองวิ่งตามคลิปผมดู แล้วก็ใครติดอะไรยังไงหรือมีลูปอะไรเพิ่มเติมผมวิ่งไม่ครบหรืออะไรยังไงก็แนะนำกันมาได้นะฮะเพราะว่า ผมก็เพิ่งจะมาฟาร์มได้แค่แป๊บเดียวเอง จะได้หาไอ้นี่นะฮะ ตัวน้ำตาสีเลือดของนาร์คนะครับ ใครวิ่งตามแล้วเป็นยังไงบ้างก็ ติชมแนะนำกันได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะหาคลิปใหม่ๆมา ทำกันแนะนำกันเรื่อยต่อไปนะฮะ มาพูดคุยกันได้ครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับเดี๋ยวผมจะวิ่ง ให้ดู จนจบไอ้นี่ก่อนนะฮะ เห็น ผมจะมีปัญหามากเรื่องเส้นทางทั้งในชีวิตจริงและในเกมนะฮะ ก็เลยต้องหา อะไรที่มันแบบบอกเส้นทางยึดเหนี่ยว ซะหน่อย อย่าลืมเปิด ไอ้นี่ด้วยนะฮะอย่าลืมเปิดแมวแดง นี่นะฮะอย่าลืมเปิดแมวแดงตัวนี้ด้วยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ drop นะฮะ buff drop สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งอย่าลืมนะฮะ แมวแดงจะได้เก็บของทันนะฮะเผื่อเราวิ่งเร็วๆอย่างเงี้ยฮะ อาชีพผมว่านินจาก็ไวนะสำหรับการตีตรงเนี้ย เห็นไหมฮะเนิน แรกเนินสองเกิดไม่ทันละ แล้วก็ครบแล้วเห็นไหมฮะจบแล้วเรียบร้อย ครบลูปนะฮะแล้วก็วิ่งตรงมาเลยมา แล้วก็ไปเริ่มใหม่ เห็นไหมฮะเกิดละแล้วก็ตีต่อได้เลย เรียบร้อยแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่ติดตามช anel ของก้อนขนนะครับไว้เจอกันในรอบหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อย สวัสดีครับ